หรูดูแพงแน่นอนนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ อัปเดตรถเข้าใหม่ของบริษัทเพชรยนต์ที่โกดัง 3 กันเลยนะคะ คุณลูกค้ามีทั้ง Honda Accord Honda City นะคะ Toyota CRV นะคะ Toyota Altis นะคะ หรือ Toyota Corolla Cross กันเลยนะคะ คลิปนี้ห้ามพลาดกันเลยทีเดียวใครที่มองหารถเข้าใหม่ของบริษัทเพชรยนต์อยู่นะคะ อยากได้รถพรีเมียมนะคะ คุณลูกค้าราคาป้ายแดงขายเป็นล้านนะคะ เพชรยนต์ขายหลักแสนนะคะ คุณลูกค้าห้ามพลาดกันเลยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ สนใจคันไหนนะคะ ดูรายละเอียดให้จบคลิปค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับพิงเพชรยนต์นะคะ ในช่องของพิงเพชรยนต์นะคะ คุณลูกค้าสำหรับวันนี้นะคะ พิงจะพามาดูรถเข้าใหม่ที่โกดัง3นะคะพรีเมียมคาร์สุดๆเลยนะคะ พามาดูรถพรีเมียมที่เพิ่งเข้ามาใหม่ ๆนะคะ ให้กับลูกค้าที่สนใจรถสไตล์ผู้บริหารภายในกว้างขวางดูหรูดูสวยดูแพงนะคะ คลิปนี้ห้ามพลาดเลยนะคะ สนใจคันไหนนะคะ แจ้งพิงมาได้เลยหรือโทรเข้าหาพิงนะคะ 0827043253 ราคาเป็นล้านนะคะ เพชรยนต์ขายเพียงแค่ 500,000 ต้นๆเท่านั้นเองนะคะ คุณลูกค้าเดี๋ยวเรานะคะ ไปดูรายละเอียดกันเลยนะคะ มาดูอัลติโฉม All New กันเลยสีบรอนซ์เงินสวยๆแบบนี้เลยนะคะสำหรับคันนี้นะ ป้ายแดงนะคะ ขายล้านกว่าบาทนะคะ เพชรยนต์ขายเพียงแค่ 519,000 บาทเท่านั้นเองนะคะ คันนี้ผ่อนอยู่ประมาณ 9,000 ต้นๆ ไม่เกิน 9,500 นะคะ ได้เป็นอัลติโฉม All New นะคะ ปี 2020 นะคะ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์มาพร้อมกับไฟ daytime แล้วก็ไฟตัดหมอกมาให้ กระจังหน้าจะได้เป็นตัวโฉมใหม่มาให้แล้วนะคะ ได้เป็นสีบรอนซ์เงินเดิมแท้จากโรงงานเลยนะคะ โครงสร้างทุกอย่างของเขาเดิมๆกันเลยทีเดียวนะคะ มือจับตัวนี้นะคะจะได้เป็นแบบโครเมียมนะคะกุญแจได้เป็นกุญแจรีโมทมาให้อีกด้วยนะคะ คุณลูกค้าในส่วนของภายในกันบ้างนะคะ ภายในได้เป็นสีดำสวยๆแบบนี้เลยนะคะ คุณลูกค้า two-tone ภายในจะได้เป็นสีดำตัดขอบด้วยโครเมียมนะคะพวงมาลัย multifunction เครื่องเล่น CD แอร์ออโต้เกียร์ออโต้มาให้อีกด้วยนะคะ คอนโซลด้านหน้าของเขาจะได้เป็นสีดำ two-tone ภายในก็จะได้เป็นสีดำเช่นเดียวกันนะคะ ในส่วนของ เลขไมล์คันนี้เลขไมล์น้อยมากเพียงแค่ 57,000 เท่านั้นเองนะคะ ได้เป็นเลขไมล์แท้เดิมจากโรงงานมาให้เลยนะคะ เครื่องเล่น CD ทุกอย่างเขามีมาให้ครบ แอร์ออโต้เกียร์ออโต้ได้เป็นเกียร์ถุงมาให้นะคะสำหรับคันนี้นะ สวยหรูแน่นอนนะคะ คุณลูกค้า ปี 2020 ไมล์หลักหมื่นนะคะ ห้ามพลาดเลยนะคะสำหรับคันนี้ผ่อนเพียงแค่ 9,500 เท่านั้นเองนะคะ คุณลูกค้าในส่วนของผู้โดยสารมาพร้อมกับแอร์หลังนะคะ เบาะหนังสีดำสวยๆเช่นเดียวกันนะคะ ต่อกันเลย ชุดไฟท้ายตัวนี้แบบ LED มาให้นะคะ มาพร้อมกับกันชนด้านหลังแบบโครเมียม มาให้อีกด้วยนะคะ แล้วก็มีระบบเซ็นเซอร์นะคะ อีก 2 จุดอยู่ตรงด้านหลังนะคะสำหรับ Altis โฉม All New นะคะ ป้ายแดงขายเป็นล้านเลยนะคะ เพชรยนต์ขายเพียงแค่ 519,000 บาทเท่านั้นเองนะคะ ผ่อนเพียงแค่ 9,500 นะคะ ดอกเบี้ยเริ่มต้นอยู่ที่ 2.79 นะคะ ผ่อนสูงสุดได้ถึง 7 ปี 84 งวดดอกเบี้ยอยู่ที่ 4.79 ผ่อนไปเลย 9,500 นะคะ คันนี้เพิ่งเข้ามาใหม่นะคะ คุณลูกค้าเพิ่งเข้ามาใหม่เลยนะคะ สาย Honda ห้ามพลาดกันเลยนะคะ สีขาวมุก สวยๆแบบนี้เลยนะคะ สวยหรูดูแพงน่าใช้งานแน่นอนนะคะสำหรับคันนี้นะ ไปดูรายละเอียดกันเลยนะคะ คันนี้นะคะได้เป็น Honda Accord 2.0 EL นะคะ ปี 2018 นะคะ คุณลูกค้าคันนี้ราคาป้ายแดงอยู่ที่ประมาณล้านกว่าบาทนะคะ เพชรยนต์ขายเพียงแค่ 639,000 บาทเท่านั้นเองนะคะ ได้เป็นสีขาวมุกสวยๆแบบนี้เลยนะคะ คุณลูกค้าคันนี้สามารถเช็คประวัติศูนย์ได้เลยจากศูนย์โตต้านะคะ แล้วก็มีประกันเครื่องเกียร์ให้อีกด้วย 2 ปีนะคะสำหรับคันนี้นะ ใครสนใจรถพรีเมียมคาร์นะคะ หรือว่าเป็นสาย Honda พิงค์บอกว่าคันนี้ห้ามพลาดเลยว่าโปรโมชั่นพิเศษให้กับพี่ๆทะเบียน 8597 นะคะ คุณลูกค้าสำหรับคันนี้นะ ไฟหน้าแบบ LED มาพร้อมกับไฟ Daytime Running Light กระจังหน้าของเขานะคะ จะได้เป็นแบบโครเมียมสวยๆเลยมาพร้อมกับไฟตัดหมอกแบบ LED มาให้นะคะ สีขาวมุกนะคะ ถ้าเป็นป้ายแดงเพิ่มเงินอีก 10,000 บาทนะคะ มือ 2 ราคานี้เลยนะคะ 639,000 บาทเท่านั้นเองนะคะ ในส่วนของยางนะคะ คันนี้ได้เป็นยางมิชลินมาให้นะคะ ตัวยางมิชลินมาให้เลย แม็กลมดำนะคะ แม็กแท้เดิมจากโรงงานมาให้ แม็กขอบ 18 นะคะ ยางปี 2021 นะคะสำหรับคันนี้นะ ไฟเลี้ยวแบบ LED มาให้อีกด้วยนะคะ แล้วก็คันนี้ได้เป็นกุญแจรีโมทมาให้เลขไมล์ประมาณแสนต้นๆนะคะ มือจับตัวนี้นะคะก็จะได้เป็นแบบโครเมียมมาให้อีกด้วยนะคะ ภายในนะคะ ระบบเซ็นทรัลล็อกตัวเซ็ตเบาะนะคะ มีมาให้พร้อมเลยตัดด้วยลวดลายไม้สวยงามนะคะ กระจกแท้เดิมจากโรงงานมาให้ลำโพงมีมาพร้อมนะคะ ปุ่มนะคะ Eco แล้วก็ระบบกันลื่นมีมาให้พวงมาลัย multifunction นะคะ ในส่วนของเบาะคนขับเราเก็บงานให้กับคุณลูกค้าอยู่นะคะ มาพร้อมกับเครื่องเล่น CD Air Auto เกียร์ออโต้มาให้นะคะ เป็นเบาะหนังสีดำปรับไฟฟ้าคู่หน้ามาให้นะคะ คุณลูกค้าในส่วนของเบาะคนขับเราเก็บงานให้อยู่ เดี๋ยวพิงจะมารีวิวเต็มคลิปให้กับพี่ๆได้ดูเลยนะคะสำหรับ Accord คันนี้นะคะ ภายในจะเป็นสีดำตัดด้วยลวดลายไม้สวยงาม สวยหรูดูแพงแน่นอนนะคะ คุณลูกค้า ใครอยากรู้ออปชันคันนี้ภายในนะคะ บอกเลยว่า เดี๋ยวพิงมารีวิวคลิปเต็มๆให้ดู รอเก็บงานคันนี้ก่อนนะคะพวงมาลัย multifunction มาให้เลยนะคะ คุณลูกค้า เครื่องเล่น CD จอทัชสกรีนแอร์ออโต้เกียร์ออโต้ทุกอย่างเขามีมาให้ครบ นะคะสำหรับคันนี้นะ มีมาให้ครบๆเลยปุ่ม push start มีมาให้ด้วย นะคะ จอทัชสกรีนนะคะ มาพร้อมกับกล้องถอยหลังนะคะสำหรับ Honda Accord คันนี้ผ่อนอยู่ประมาณ 11,000 เท่านั้นเองเครดิตดีฟรีดาวน์มาพร้อมกับม่านไฟฟ้าให้อีกด้วยนะคะ ปุ่มม่านไฟฟ้าเขามีมาให้นะคะสำหรับคันนี้ตัดด้วยลวดลายไม้สวยงาม นะคะ คุณลูกค้าแอร์ปรับตามอุณหภูมิตามที่ลูกค้าต้องการได้เลย ตัดด้วยลวดลายไม้ดูสวยมากนะคะสำหรับคันนี้นะ มาดูในส่วนของผู้โดยสารกันบ้าง ในส่วนของผู้โดยสารคันนี้เขามีแอร์หลังมาให้พร้อมนะคะ เบาะหนังสีดำเช่นเดียวกันนะคะ มาพร้อมกับม่านไฟฟ้ามาให้นะคะพรมกระดุมทุกอย่างมีมาให้ครบเลยนะคะ กว้างขวางน่าใช้งานนะคะสำหรับคันนี้นะ Honda Accord ตัวนี้นะคะ จะคล้ายๆกับทาง Camry นะคะ จะเป็นรถสไตล์ผู้บริหารเหมือนกันนะคะ ป้ายแดงขายอยู่ประมาณ1.3 ล้าน 1.4 ล้านนะคะ ตัวท็อปด้วยนะคะสำหรับคันนี้นะ ชุดไฟท้ายตัวนี้แบบ LED มาให้นะคะ ได้เป็นชุดไฟท้ายแบบ LED มาให้นะคะ ตัดขอบด้วยโครเมียมสวยๆเลยนะคะ ในส่วนของที่เก็บสัมภาระเดี๋ยวเปิดให้ดูเลย พื้นที่กว้างขวางเห็นไหมคะ มีพื้นที่กว้างขวางริ้วรอยต่างๆไม่มีนะคะ เรามีการเก็บงานให้กับคุณลูกค้าอยู่นะคะสำหรับคันนี้นะ ตัวไร้ฝ้ากระจกแท้เดิมจากโรงงานนะคะ ชุดไฟท้ายแบบ LED ระบบเซ็นเซอร์อีก 2 จุดอยู่ตรงด้านหลังตัดขอบด้วยโครเมียมมาพร้อมกับไฟทับทิมสีแดงมุกติดฟิล์มรอบคันมาให้แล้วนะคะ มาพร้อมกับกันสาดทั้ง 4 บานเลยนะคะ ตัดขอบด้วยโครเมียมสวยๆแบบนี้เลยนะคะสำหรับคันนี้นะ ใครที่สนใจ Honda Accord นะคะ คันนี้เพิ่งเข้ามาใหม่ยังไม่ติดจองนะคะ คุณลูกค้าผ่อนมือหนึ่งขอรายได้ 25,000เท่านั้นเองนะคะแผ่นเพจตัวนี้ลูกค้าเช็คจากทางศูนย์ Honda ได้เลยนะคะ คุณลูกค้าใครซื้อคันนี้นะคะ เพียงแถมประกันวิ่งเกียร์ให้ 2 ปีเลยนะคะ แล้วก็มีการตรวจรถ 270 รายการให้อีกด้วยนะคะสำหรับ Honda Accord 2.0 EL นะคะ ปี 2018 นะคะ ราคาพิเศษกับเลยอยู่ที่ 639,000 บาทนะคะ คันนี้เป็นจุดเด่นเลยนะคะ รถสไตล์ผู้บริหารเพิ่งเข้ามาใหม่อัปเดตรีวิวให้กับพี่ๆคนแรกเลยนะคะ มาดูคันต่อไปเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคุณลูกค้า ลูกค้าที่อยากได้ รถ Honda City 1.0 Turbo นะคะ ชุดแต่งรอบคันคันนี้ห้ามพลาดนะคะ ลูกค้าคันนี้ขายอยู่ที่รู้สึกว่าจะถูกกว่าป้ายแดงด้วยนะคะ สีนี้นะคะถ้าเป็นป้ายแดงเพิ่มเงินอีก 7,000 นะคะ คันนี้นะคะขายที่ราคา 499,000 บาทนะคะ ได้รถปี 2021 ไมล์หลักหมื่นนะคะ คันนี้ไมล์หลักหมื่นเลยนะคะ แล้วก็ได้เป็นสีเทาเทอร์โบมาให้อีกด้วยนะ สีเทาแลมโบมาให้อีกด้วยนะคะสำหรับคันนี้นะคุณลูกค้าติดฟิล์มรอบคันนะคะ เขาได้ชุดแต่งเดิมแท้จากโรงงานมาให้อีกด้วยนะคะ ชุดไฟท้ายแบบ LED มาให้นะคะ สปอยเลอร์ไฟเบรกดวงที่ 3 ครบให้กับคุณลูกค้าจุกๆกันเลยทีเดียวนะคะ แล้วก็ระบบเซ็นเซอร์อยู่ตรงด้านหลังมาให้อีกด้วยนะคะสำหรับคันนี้นะ Honda City 1.0 Turbo นะคะ ปี 2021 ไมล์หลักหมื่นนะคะ คันนี้ขายที่ราคา 499,000 บาท ได้เป็นสีเทาเรนโบว์แบบนี้เลยนะคะ มาดูคันต่อไปเลยนะคะ คันนี้นะคะคุณลูกค้ารถ SUV 5 ที่นั่งนะคะ รถ SUV 5 ใน 5 ที่นั่งได้เป็นสีขาวมุกสวยๆนะคะ สีขาวมุกสวยๆเลยนะคะสำหรับคันนี้นะ Honda CHR 1.8 เมตรนะคะ ปี 2018 นะคะ คันนี้นะคะขายที่ราคา 529,000 บาทนะคะ ได้เป็นสีขาวมุกสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์นะคะ มาให้พร้อมกับไฟ daytime running light นะคะ กระจังหน้าเขาจะได้เป็นสีเดียวกับตัวรถระบบเซ็นเซอร์รอบคันกันเลยทีเดียวนะคะสำหรับคันนี้นะ ติดฟิล์มรอบคันมาให้กับคุณลูกค้าแล้วด้วยนะคะ คุณลูกค้าแล้วก็ได้เป็นล้อแม็กเดิมแท้จากโรงงานมาให้อีกเช่นเดียวกันนะคะ มือจับตัวนี้สีเดียวกับตัวรถมาให้อีกด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของภายในกันเลยนะคะ ในส่วนของภายในนะคะ ก็จะได้เป็นเบาะหนังสีดำนะคะ คู่หน้ามาให้เลยนะคะ คุณลูกค้าคอนโซลด้านหน้าจะได้เป็นสีน้ำตาลนะคะ มาพร้อมกับเครื่องเล่น CD แอร์ออโต้เกียร์ออโต้มาให้พวงมาลัย multifunction ตัดขอบด้วยโครเมียมสวยๆแบบนี้เลยนะคะสำหรับคันนี้นะ เดี๋ยว สักครู่หนึ่งนะคะสำหรับคันนี้นะคะ เลขไมล์นะคะ วิ่งอยู่ที่ เลขไมล์วิ่งอยู่ที่ 170,000กิโลนะคะ ได้เป็นเลขไมล์แท้เดิมจากโรงงานเลยนะคะ มาพร้อมกับเกียร์ถุงนะคะ ตัว P คือเบรกมือนะคะ ระบบกันลื่นนะคะ มีมาให้พร้อมเลยนะคะสำหรับคันนี้นะ มีช่องใส่แก้วน้ำขวดน้ำมีมาให้ทุกอย่างเลยนะคะ รถ SUV 5 ที่นั่งนะคะสำหรับคันนี้นะคะ คุณลูกค้า ออปชั่นฟังก์ชันครบเครื่องจัดเต็มให้นอนนะคะ คุณลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะรถ 5 ที่นั่งนะคะ คุณลูกค้าพาครอบครัวไปเที่ยวช่วงเทศกาลนี้นะคะ บอกเลยว่าคันนี้สุดคุ้มแน่นอนนะคะ ฟิล์มทุกอย่างมีตัวสัญญาณกันขโมยมาให้อีกด้วยนะคะ ระบบคือระบบความปลอดภัยคันนี้ของเขารอบคันมาให้กับพี่ๆเลย นะคะ ชุดไฟท้ายตัวนี้แบบ LED มาให้นะคะเขาจะจุดเด่นของเขาเลยนะคะ ชุดไฟท้ายจะเป็นแบบคล้ายๆตัว C มาให้นะคะ คุณลูกค้าแล้วก็มี ระบบเซ็นเซอร์อยู่ตรงด้านล่างมาให้สปอยเลอร์ไฟเบรกตัวที่3กระจกแท้เดิมจากโรงงานตัวไล่ฝ้าทุกอย่างมีมาให้ครบเลยนะคะ สำหรับใครที่สนใจ Honda ขอโทษค่ะ Toyota CHR คันนี้นะคะ ขอรายได้ 20,000 ขึ้นไปซื้อคนเดียวจบเลยนะคะ คันนี้ขายที่ราคา 529,000 บาทนะคะ ผ่อนอยู่ประมาณ 9,000 ต้นๆเท่านั้นเองนะคะ มาดูคันต่อไปสำหรับคนงบน้อยกันบ้างนะคะ เบาๆลงมานิดนึงนะคะสำหรับ Toyota Altis 1.6G คันนี้ปี 2018 นะคะ ได้เป็นตัวเปลี่ยนโฉม Minor Change มาให้นะคะสำหรับคันนี้ขายที่ราคา 429,000 บาทนะคะ เลขไมล์อยู่ที่ เลขไมล์หลักหมื่นเช่นเดียวกันนะคะ เลขไมล์อยู่ที่ 98,000รู้สึกว่าคันนี้เขาเพิ่งหลุดจองมาให้ด้วยนะ เลขไมล์89,000เพิ่งหลุดจองนี่เลย เลขไมล์แท้เดิมจากโรงงานมาให้กับพี่ๆเลยนะสำหรับคันนี้นะ ปี 2019 พิงให้ผ่อนอยู่ประมาณ 7,500 นะคะ พิงให้ผ่อนอยู่ประมาณ 7,500 ขอรายได้นะคะ 15,000 บาทขึ้นไปเลยนะคะ คุณลูกค้าได้รถสวยๆ ไมล์หลักหมื่นไปใช้งานเลยนะคะสำหรับคันนี้นะ ลูกค้าบอกเลยว่าเอาตีชมไม้เนี่ยเชสของเราขายดีมาก แล้วก็ไมล์หลักหมื่นนานๆทีจะเข้ามานะคะ ตอนนี้เข้ามาแล้วแล้วก็ หลุดจองมาแล้วด้วยนะคะ คุณลูกค้าห้ามพลาดนะคะสำหรับ Altis 1.6G ปี 2018 คันนี้ ขายอยู่ที่ราคา 429,000 บาทนะคะ ผ่อนอยู่ประมาณ 7,000 ต้นๆเท่านั้นเองนะคะ ไมล์89,000นะคะ คุณลูกค้า มาดูคันต่อไปกันเลยสำหรับคันนี้นะคะ คุณลูกค้าไม่อยากให้พลาดเลยนะคะ ลูกค้าที่มองหาตัว Toyota Corolla Cross 1.8 Hybrid Premium มาพร้อมกับ Sunroof คันนี้อ่ะพี่ไม่อยากให้พลาดนะคะ ได้เป็นโฉมปี 2020 มาให้นะคะ คุณลูกค้าราคาอยู่ที่ 819,000 บาท ป้ายแดงขายประมาณ1.4 ล้านเพชรยนต์ขายอยู่ที่ 810,000 บาทนะคะ ได้เป็นตัวไฮบริดประหยัดน้ำมันมาอยู่ในตัวด้วยนะคะ คุณลูกค้าสำหรับรถ SUV 5 ที่นั่งสำหรับ Toyota Cross คันนี้ เปิดตัวมาแล้วนะคะ ลูกค้าท่านใดที่อยากได้ผ่อนอยู่ประมาณ 13,000 14,000นะคะ เครดิตดีคันนี้เราจัดยอดได้เต็มไปให้เลย นะคะ ไฟหน้าของเขาสวยหรูดูแพงแน่นอน โปรเจคเตอร์มาพร้อมกับไฟ daytime นะคะ กระจังหน้าจะได้เป็นสีดำนะคะ คุณลูกค้ามาให้นะคะ ง่ายๆเลยตัวไฮบริดของเขาจะเป็น โครเมียมตัดด้วยสีฟ้าสวยๆแบบนี้เลยนะคะ คุณลูกค้ามาพร้อมกับไฟตัดหมอกแบบ LED มาให้อีกด้วยนะคะ สำหรับคันนี้นะคะได้ยางมิชลินมาพร้อมกับ แม็กลมดำแม็กขอบ 18 นะคะ ยางตัวนี้ยางปีใหม่กันไปเลยนะคะ ยางปี 2020 อ่ะยางปี 2020 ไปให้นะคะ ซื้อกับพิงเปลี่ยนยางใหม่ให้เป็นยางปี 23 ปี 2023 ไปเลยนะคะ โลโก้ของเขาตัวไฮบริดนะคะสำหรับคันนี้นะ เลขไมล์หลักหมื่นอีกแล้ว เลขไมล์หลักหมื่นเลขไมล์ประมาณ 37,000นะคะ เลขไมล์แท้เดิมจากโรงงานเลยนะ เบาะหนังสีดำ two-tone ขอโทษค่ะ เบาะหนังสีแดงนะคะ ตัดด้ายแดง พรีเมียมนะคะสำหรับคันนี้นะพรีเมียมเลยนะคะ เบาะแดงพรีเมียมภายในเบาะแดงพรีเมียมแบบนี้เลย นะคะ คุณลูกค้าพวงมาลัย multifunction ทุกอย่างมีมาให้ครบเลยนะคะ สำหรับคันนี้นะ นี่ สตาร์ทเรียบร้อย เครื่องนิ่งมาก ลูกค้าเครื่องนิ่งมากๆเลขไมล์เพียงแค่ 37,000นะคะ ได้เป็นเลขไมล์แท้เดิมจากโรงงานมาให้เลยนะคะ บอกเลยว่าเลขไมล์ น้อยมาก นี่ สตาร์ทเรียบร้อยลูกค้า เครื่องนิ่งนะคะ คุณลูกค้าพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันทุกอย่างมีมาให้ครบ แอร์ออโต้เกียร์ออโต้มาให้นะคะ คุณลูกค้าภายในจะได้เป็นเบาะหนังแดงนะคะ เป็นเบาะหนังแดงอะมาพร้อมกับซันรูฟมาให้อีกด้วยนะคะ เปิดซันรูฟมาให้นะคะ ลูกค้าได้ไปถือว่าคุ้มมากนะคะสำหรับคันนี้นะพิงบอกเลยว่าตัวพิงก็ชอบเช่นเดียวกัน เพราะว่าเขาประหยัดน้ำมันอยู่ในตัวมาให้เราด้วยนะคะ มาพร้อมกับแอร์หลังให้เบาะหนังแดงมาให้พร้อมเลยนะคะ เปิดซันรูฟทุกอย่างให้กับคุณลูกค้าพร้อมเลยนะคะสำหรับคันนี้นะ ราคาที่ 819,000 บาทเท่านั้นเองนะคะ ใครที่สนใจนะคะคันนี้นะคะ ติดต่อหาพิงได้เลย 0827043253 หรือลูกค้าสนใจคันไหนก็แจ้งรายละเอียดมาหาพิงได้เลยนะคะ คุณลูกค้า อ่ะมาดูกันต่อเลยนะคะ ชุดไฟท้ายตัวนี้นะคะแบบ LED มาให้นะคะ คุณลูกค้ามาพร้อมกับตัวอักษรแบบโครเมียมมาให้อีกด้วยนะคะ ตัวไร้ฝ้านะคะ คุณลูกค้าเขามีตัวไร้ฝ้าทุกอย่างมีมาให้ครบเลยนะคะ สปอยเลอร์ตัดขอบด้วย โครเมียมของ Corolla Cross เลยนะคะ ติดฟิล์มรอบคันมาให้แล้ว นะคะสำหรับคันนี้นะ คุณลูกค้าท่านใดที่มองหา รถประหยัดน้ำมันนะคะ อยากใช้น้ำมันด้วยแล้วก็ใช้ระบบไฟฟ้าด้วยนะคะ แนะนำเป็นคันนี้อีกหนึ่งคันเลยนะคะ Toyota Corolla Cross นะคะ 1.8 Hybrid Premium มาพร้อมกับซันรูฟนะคะ ปี 2020 ไมล์หลักหมื่นนะคะ คันนี้ขายที่ราคา 810,000 บาทนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดที่มองหารถเข้ามาใหม่นะคะ ที่ยังไม่ได้เปิดตัวของบริษัทเพชรยนต์นะคะ แนะนำคลิปนี้เลยนะคะ พิงมารีวิวอัปเดตให้กับคุณลูกค้าได้ดูเลยนะคะ ขอรายได้นะคะ 20,000 ขึ้นไปซื้อคนเดียวจบเลยนะคะ ดอกเบี้ยพิเศษอยู่ที่ 2.79 ผ่อน 7 ปีอยู่ที่ 4.79 นะคะ สนใจคันไหนแจ้งเข้ามาได้เลยหรือโทรเข้ามานะคะ 082-704-3253 เบอร์พิงแอดไลน์ได้นะคะ หรือจะเข้ามาดูรถตัวจริงกันได้เลยนะคะ ที่บริษัทเพชรยนต์นะคะสำนักงานใหญ่สาขาที่ 1 นะคะ ตั้งอยู่ที่ถนนเสรีไทย 68 แยก 1 นะคะ เรามี 2 สาขานะคะ ติดกับถนนใหญ่อยู่หน้าซอย 95 นะคะ ออกได้ทุกอาชีพแน่นอนนะคะ ขอแค่ลูกค้ามีอาชีพและรายได้ที่ชัดเจนเท่านั้นเองนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องของพิงด้วยนะคะ คลิปต่อไปนะคะ จะพาคุณลูกค้ามาดูรถคันไหนนะคะ ก็ขอให้คุณลูกค้าติดตามด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ